ฟิงฟิงฟิงฮ่าปีนี้ OnePlus ฟิตมากนะครับ ออก OnePlus Nord มาอีกแล้ว ว้าว คลิปก่อนแพนได้รีวิว OnePlus Nord ซี อี นะครับ สมาร์ทโฟนหมื่นต้น ที่มีสเปคสุดเร้าใจไปเรียบร้อย ครั้งนี้กลับมาใหม่กับรุ่นล่าสุดของ Nord OnePlus Nord สอง ห้า จี ว้าว OnePlus นี่ออก Nord มาค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ และนี่ก็คือรุ่นท็อปของ Nord ถามว่าทำไมออกบ่อยจัง เพราะ Nord สร้างความรู้จัก OnePlus ไปทั่วโลกจริงๆ เหนือหรือมากกว่ารุ่นเรือธงที่ปกติแล้ว prosumer จะรู้จักดีอยู่แล้วด้วยนะครับ เอาละวันนี้มาดูสเปคล่าสุดของ Nord สอง ห้า จี ที่เรียกว่าต่ำกว่า สองหมื่น จะเร้าใจอีกครั้งขนาดไหน แบไต๋รีวิวละเอียด เริ่มต้นด้วยการดูกล่องกันก่อนเลย ต้องยอมรับว่าการขลิบฟ้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตระกูล Nord จริงๆ ทำออกมาสวยงาม แต่ก่อนจะดูกล่องปกติที่วางขายมาดูกล่องส่งสื่อกันก่อน โอ้โห OnePlus นี่เขาขยัน เวลาส่งสื่อนี่ต้องมีกล่องที่มีเคสพิเศษนะครับ มาให้ดูครบนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ในนี้ไม่มีอะไรนะ เหลือแค่นี้ แต่ว่าเคสครั้งนี้นะครับ เป็นเคสแนว sandstone มาสองอัน sandstone นี่ก็คือผิวทราย Sandstone Bumper Case อันนี้เป็น Desert Mirage โอ้โห ในขณะที่ Sandstone Black ก็สีดำทั่วไป แล้วก็นี่ฮะ อันนี้พิเศษมากๆ Quantum Bumper Case เป็นลาย Doodle Chaos นะครับ นี่ก็คือดึงเอากราฟิกแบบแนว Doodle Style เนี่ยออกมานะครับ แยกชั้น layer ด้วย เอาละเรามาดูตัวเครื่องกันเลยฟ้าบชวับ ดูซิมีอะไรบ้าง เอาแยกเครื่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันเต็มๆ นี่ แน่นอนนะครับ สไตล์ OnePlus นะครับ นอกจากที่เขาจะมีเคสพิเศษมาวางขายแล้ว เขาแถมเคสด้วย ไม่ต้องไปซื้อ <laughs> เอาเป็นว่าให้มาเลย แล้วก็ดีไซน์พิเศษด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเคสใสด้านๆธรรมดา แต่ว่าเป็นด้านสลับใสนะครับ นี่ก็ทำแนวมาค่อนข้างดีนะครับ วัสดุก็ป้องกันได้นะในระดับหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็คู่มือนะครับ ปกติเขาจะชอบมีความในใจนะจากพีทเหล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ Dear Friend แต่ว่ารอบนี้ลงท้ายว่าเป็น The Nord Team นะครับ ทีมที่ออกแบบตระกูล Nord โดยเฉพาะ เอาเป็นว่าเนี่ยเขามีความมุ้งมิ้งน่ารักแบรนด์เนี่ย คือดูออกว่ารักผู้บริโภค เขาก็เลยเขียนจดหมายเขียนความในใจแบบนี้มาทุกรุ่นเลยนะครับ น่าสนใจ แล้วก็นี่ตัว Eject SIM นะก็หนีบมาตรงนี้นะครับ หาให้เจอแล้วกันนะ เดี๋ยวนึกว่าไม่ให้นะ มีมาเหมือนกันนะครับ เอาละสิ่งที่พิเศษนะครับ สายชาร์จแดงอันนี้ตามสไตล์ของ OnePlus แต่สิ่งที่ผมชอบก็คือหัวปลั๊กใหญ่พิเศษ อันนี้เป็น Warp Charge หกสิบห้า วัตต์นะครับ ชาร์จไวสะใจกันไปเลย ก็ถือว่า ให้ accessory ค่อนข้างพรีเมียมมากๆนะครับ โดยภาพรวมครับ เริ่มต้นดูดีไซน์กันก่อนแม่ผมบอกเลยนะครับว่า OnePlus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่สามารถสะท้อนแบรนด์ ดี เอ็น เอ กับการออกแบบมือถือทุกรุ่นได้ชัดมาก ดูไกลๆคุณก็รู้แล้วว่า OnePlus เพราะอะไรครับ โลโก้จะอยู่กึ่งกลางเสมอ แล้วก็ไล่สายตาไปทางซ้ายบน คุณจะเจอความกลมๆมนๆของสไตล์กล้อง ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์มากในทุกรุ่นนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่ากระจกด้านหลังนี้ โอ้โห กระจกแน่นอน กระจกจริงๆอะว่าง่าย แล้วก็พรีเมียมมากๆนะครับ เพราะว่าพ่นทรายมา สัมผัสไปในลายนิ้วมือไม่ติดอีกต่อไปแล้วนะครับ มาติดด้านหน้าแทน เฮ้ย สิ่งที่ทำได้ก็คือความแน่นหนาราคาแพง แต่ขายจริงไม่แพง ชอบตรงนี้ <laughs> ตรงโลโก้พอเราเอานิ้วปาดปั๊บ เราจะรู้สึกหนืดๆนิดนึง เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาเว้ามา เว้าเป็นกระจกจริง นอกนั้นจะเป็นพ่นทรายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกพรีเมียมกับฝาหลัง ซึ่งโดยธรรมชาติของ Nord Series เนี่ยจะเป็นรุ่นกลางนะครับ แต่ Nord สอง ห้า จี จะเป็นกลางบน เพราะว่าท็อปสุดของรุ่นกลาง ฉะนั้นความรู้สึกที่เขาให้มากับผิวสัมผัสเนี่ยดูเป็นมือถือแพงนะ ข้อดีมากๆเลยนะของ ซีรีส์ Nord นี้นะครับ ในขณะที่สีที่จำหน่ายในประเทศไทยก็ตามนี้เลย ก็คือ Grey Sierra สีเทานะครับ ซึ่งจะมาในขนาดของ แรม เนี่ย สิบสอง กิก แล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ส่วนอีกสีหนึ่งที่วางขายก็ Blue Haze อันนั้นจะเป็นฟ้าเขียว แรมน้อยลงกว่าครับ ก็คือ แปด กิก แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ฉะนั้นรุ่นนี้ชัดเจนนะ แยกสีแยกราคากันขายเลย อ่า OnePlus Nord เนี่ยใช้ ซี พี ยู ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าไปร่วมพัฒนากับผู้ผลิตชิปโดยตรงเลย MediaTek ครับ ออกรุ่น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย เอ ไอ ลงท้ายรหัส เอ ไอ คือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ไปเร่งประสิทธิภาพของการทำให้เครื่องเนี่ยฉลาดคิดได้มากขึ้น ซึ่ง OnePlus ไปเกาะหลังวิศวกรโรงงาน MediaTek ทำเองเลย ก็เลยทำให้เป็นแบรนด์เดียวเจ้าเดียวที่สามารถใช้รหัส Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ลงท้าย เอ ไอ ได้ ว้าว พอการประมวลผล เอ ไอ ถูกเร่งขึ้นมา OnePlus ก็เลยเอาแรงตรงนี้ไปใช้ได้กับหลากหลายส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเรื่องหน้าจอแล้วก็การแสดงผลก่อนครับ หน้าจอของ OnePlus Nord สอง ห้า จี วัดมุมทะแยงกันได้ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ในระดับราคาต่ำ สองหมื่น แต่สิ่งที่ให้ความละเอียดมาคือ Full เอช ดี Plus ชนิดจอเป็น Fluid AMOLED เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ โอ้ จอนุ่ม เคลื่อนไหวแบบเร็วๆได้นะครับ เวลาเราเปิดเว็บ คุณผู้ชมดู ดูอัตราการถ่ายนี่ไปได้ไปได้ไหมค่อนข้างออกมาเนียนตาเลยทีเดียว เพราะว่าจอมันนุ่มนะครับ ผมคิดว่า เฮิร์ตซ์ของกล้องอาจไม่เท่าตาจริงที่เรามองเห็น โอเคเลยล่ะ ในขณะที่เรื่องของจอ AMOLED นี้ มันจะมีเทคนิคซ่อนสแกนเซ็นเซอร์ใต้จอได้ นี่ก็สามารถที่จะเข้าเครื่องได้โดยง่ายนะครับ ในขณะที่เรื่องการรองรับ เอช ดี อาร์ High Dynamic Range YouTube นี่หายห่วงเลยคุณผู้ชม YouTube นี่ไฟล์ เอช ดี อาร์ นี่เอามาเล่นนี่เนียนตามากๆนี่นะครับผมให้ดู โอ้โห นี่สวยมาก โอ้โห ยามค่ำคืนนี่สุดจริงๆฮะ แต่น่าเสียดายนิดนะครับ Netflix ยังรองรับ เอช ดี อาร์ ไม่ได้นะครับ รองรับขนาดภาพได้ Full เอช ดี สำหรับไฟล์ทุกไฟล์ใน Netflix นะครับ ก็หวังใจว่าจะมีการอัปเดตจาก OnePlus ที่ไปจับมือกับ Netflix ทำให้มันสมศักดิ์ศรีจอ OnePlus หน่อย แล้วชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย เอ ไอ เนี่ยเป็นยังไงล่ะครับนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าภาพเดิม MediaTek เนี่ยทำ ซี พี ยู support มือถือแบรนด์ล่างใช่ไหมครับ แต่เขาประสบความสำเร็จมากกับการยกระดับนี่การผลิต MediaTek Dimensity พอออกมาเป็นในซีรีส์นี้นี่แบรนด์ top top นี่เลือกใช้กันเรียบร้อย เอาเป็นว่างาน เอ ไอ เราจะเห็นได้จากหน้า Setting นี้เลยครับ พอคุณเข้า Setting นะครับนี่นะฮะแล้วก็เลือกไปที่ Display นี่ลูดลงมาด้านล่างนี่เมนูเสริมเพิ่ม คุณผู้ชมเห็นไหมมี Video Enhancement Engine โอ้โห เป็นเครื่องกลพิเศษเลยเอาไว้ boost สีเลยครับคุณผู้ชม เอ ไอ Resolution Boost ก็ดูเรื่องความคมชัดนะครับ ส่วนติ๊กถูกที่ เอ ไอ Color Boost อันนี้ก็ช่วยทำให้สีสดใสโดยที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่สำคัญตรงนี้ แบไต๋ได้ทดสอบการเปิดปิดการปรับแต่งวิดีโอกับ YouTube ครับ นี่เราใช้ปุ่มลัดเลย Video Enhancement Engine จากบาร์ด้านบนนี้ จะเห็นเลยนะครับว่าการเปิดการปรับแต่งวิดีโอด้วย เอ ไอ จะมีกราฟิกปาดหน้าจอแสดงการเริ่มใช้งาน โอ้โห สร้างความมั่นใจมากว่าเปิดแล้ว โหมดภาพในวิดีโอนี้ชัดเจนขึ้นครับ แล้วก็มีสีสันที่เข้มขึ้น เราได้ลองความสามารถนี้ให้เห็นชัดขึ้น โดยการไปขุดคลิปคลิปแรกของ YouTube เลยครับ Me at the Zoo ที่นายคาริม หนึ่งในผู้ก่อตั้ง YouTube เนี่ยเขาได้โพสต์ไว้เมื่อ สิบหก ปีก่อน โอ้โห เป็นยังไงครับ พอเราเปิดโหมดการปรับแต่งวิดีโอด้วย เอ ไอ จะเห็นว่าระบบเนี่ยพยายามนะครับ พยายาม upscale ภาพขึ้นมาจากคลิปต้นฉบับเพียง สองร้อยสี่สิบ พี ให้ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้น สีสันดีขึ้นแบบที่เห็นนี้เลย อ้าว ปรบมือให้ เอ ไอ และแน่นอนนะครับว่ามี เอ ไอ ทั้งที OnePlus Nord สอง ห้า จี ก็ต้องจัด เอ ไอ มาประมวลผลกล้องด้วยนะครับ กล้อง สาม ตัวนี้จัดไว้อย่างน่าสนใจครับ ตัวด้านบนสุดเลยคุณผู้ชม อันนี้คือเลนส์หลักนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย f-stop หนึ่งจุดแปดแปด โดยใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหว โอ ไอ เอส น่าในขณะที่กล้อง สอง อันนี้เป็น Ultra Wide กว้างพิเศษครับ มุมภาพนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลย แปด ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสองห้า ส่วนตัวเล็กล่างจิ๋วสุดนี้ นี่ก็เลนส์กล้องนะ นับเข้าไว้เป็นเลนส์ที่ สาม ด้วย เป็นเลนส์ mono ครับ เอาไว้สนับสนุนการถ่ายภาพเฉยๆ ฮ่า เอาล่ะวันนี้เราเปิดโหมด A I ให้กล้องเลย แล้วส่ง OnePlus Nord สอง ห้าG ไปให้สองสาวดาวเดือนครับ talent ใหม่แบไต๋แจกความสดใสแบบคูณ สอง เอ้าลุย เริ่มต้นด้วยภาพ Portrait จากสาวดาวเดือนกันก่อนนะครับ เปิดโหมด Portrait ไว้แล้วก็ถ่ายภาพได้เลยครับ ซึ่งความสามารถในการให้สีผิวและการเบลอฉากหลังดูดีใช้ได้เลยครับ กล้อง A I ของ OnePlus Nord สอง ห้าG นั้นถ่ายง่ายนะครับ ระบบสามารถจะแยกลักษณะภาพได้ถึง ยี่สิบสอง แบบนี่ ถ่ายต้นไม้ก็ปรับสีให้เขียวสดใสขึ้น เจอท้องฟ้าก็ปรับแสงให้ท้องฟ้ามีรายละเอียดได้ คือกล้องพร้อมจะปรับแต่งให้ทันทีเมื่อ A I ตรวจสอบได้ว่าวัตถุในภาพนั้นคืออะไร ว้าว นอกจากนี้ OnePlus Nord สอง ห้าG ก็ยังถ่ายสนุกด้วยช่วงซูมตั้งแต่ ศูนย์จุดหก เท่า ทำให้ภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเกิดขึ้นได้ เก็บองค์ประกอบแบบกว้างๆกันเลย ไปจนถึงซูมดิจิตอลนะครับ สูงสุดก็ สิบ เท่า แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่มีเลนส์ซูมโดยเฉพาะ การซูมทั้งหมดจะใช้เลนส์หลักมาขยายทั้งหมด ซึ่งช่วงซูม สอง เท่าให้ผลงานดีไม่แตกต่างจากการใช้เลนส์ซูมจริงเลยครับส่วนซูมเมื่อซูมไป ห้า เท่า คุณจะเริ่มเห็นร่องรอยการขยายในภาพ แต่ก็ยังได้ภาพที่รายละเอียดดีอยู่ และถ้าซูมมากกว่านี้ไปเรื่อยๆ ริ้วรอยในภาพก็จะเกิดมากขึ้น ส่วนการถ่ายภาพในยามค่ำคืนออกมาดูดีเลย ถ้าแสงไม่น้อยมากไป เราใช้กล้องอัตโนมัติถ่ายได้เลย แต่ถ้าแสงน้อยจริงๆ ให้เราสลับไปใช้ Night Mode นะครับ เปิดหน้ากล้องนานขึ้น ซึ่งถ้าใช้กล้องหลักนั้นก็จะได้ผลงานที่ดูดีเลยครับ เก็บแสงได้มากกว่าโหมดการถ่ายปกติขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเป็นการถ่ายภาพด้วยกล้องมุมกว้างมาก Night Mode จะช่วยได้บ้างเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้สว่างชัดเจนแบบกล้องหลักถ่าย อ้าวใช้กล้องหลักเถอะแต่เนื่องจากชุดกล้องของ OnePlus Nord สอง ห้าG นั้นไม่มีเลนส์ที่มีคุณสมบัติถ่ายมาโครมาโดยเฉพาะ เราจึงไม่สามารถเอากล้องไปส่องวัตถุใกล้ๆ แล้วถ่ายได้นะครับ ต้องใช้เลนส์หลักถ่ายในระยะห่างหน่อย แต่สามารถโฟกัสได้ชัดครับ แล้วก็ซูม crop ภาพเอามาใช้ได้
เปลี่ยนบรรยากาศมาข้างนอกกันบ้างนะคะ OnePlus Nord สอง ห้าG ตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดในระดับ สี่เค สามสิบ เฟรมนะคะ ซึ่งด้วยกล้องหลักของเขาเนี่ยมี โอ ไอ เอส ด้วยทำให้การถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยนิ่งในระดับหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราลดความละเอียดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบพี นะคะ ก็จะสามารถถ่ายได้ที่ หกสิบ เฟรมค่ะ
แน่ขอบคุณสองสาวดาวเดือน การถ่ายวิดีโอของมือถือรุ่นนี้มีโหมดพิเศษนะครับ ก็คือ A I Video Enhancement ซึ่ง A I เนี่ยวิเคราะห์ภาพอัตโนมัติ ถ้ามีความแตกต่างของแสงมากก็จะถ่ายในโหมด Live เอช ดี อาร์ มาให้เลย แบบที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อจะเก็บรายละเอียดส่วนมืดและส่วนสว่าง ส่วนถ้าถ่ายในที่แสงน้อย A I ก็จะเลือกโหมด Night ให้อัตโนมัติ เพื่อให้ถ่ายวิดีโอแล้วเก็บแสงได้ดีขึ้นแบบนี้ ว้าว
ต้องบอกก่อนนะคะว่าโหมดวิดีโอ เอ ไอ นี้สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะคะ
ซึ่งความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเนี่ย เราสามารถเลือกใช้เลนส์มุมกว้างมากในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะ ก็จะได้เลนส์มุมกว้างแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่สามารถสลับไปใช้เลนส์หลักในระหว่างที่เราถ่ายภาพได้นะคะ จะต้องหยุดถ่ายคลิปก่อนแล้วก็ค่อยสลับเลนส์ค่ะ
ฟังก์ชัน เอ ไอ Video Enhancement แบบนี้นะครับ นี่จำได้ไหมเราเห็นครั้งแรกในมือถือแบรนด์ Oppo นะแล้วที่ OnePlus มีด้วย ก็เป็นการตอกย้ำว่า สอง แบรนด์นี้มีการร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีในหลังบ้านนะครับ แล้วก็ออกมาสวยสดงดงามจริงๆ ส่วนกล้องหน้ากันบ้าง อ้าว กล้องหน้านี่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ วอลเปเปอร์พรางมาอย่างดี เดี๋ยวไม่เห็น เปิดพื้นขาวให้ดูแล้วกัน นี่ครับ อันนี้เป็นกล้องที่มีความละเอียดมากถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ f-stop สองจุดสี่ห้า เป็นแบบ Fix Focus อ่า ปรับไม่ได้ แต่จัดว่าจัดสเปคหนักมาให้สำหรับคนชอบถ่ายเซลฟี่ วู้ จะทดสอบการถ่ายเซลฟี่ อย่ามามัวดูหน้าผมเลยครับ นี่คือภาพจากกล้องหน้าของ OnePlus Nord สอง ห้าG ที่ดาวเดือนดูดีจริงๆ กล้องหน้าตัวนี้มีฟีเจอร์ Group Shot สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถจะตรวจจับใบหน้าได้สูงสุด ห้า คนในเฟรมเฟรมเดียวกัน โอ้โห นี่ผลประโยชน์ เอ ไอ แน่นอน
นี่ก็คือภาพจากโหมด เอ ไอ Video Enhancement นะคะ ชวนเดือนมาเข้าฉากเนี่ยก็จะได้ภาพจากกล้องหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี
รับรอง่ว่าถูกใจสาวๆแน่นอน เพราะว่าแอบบอกนะคะว่าสาวๆเนี่ยต้องใช้บ่อยแน่นอน
จะสังเกตได้ว่าหน้าเนี่ยเราเนียนผุดผ่องแล้วก็ขาวกว่าที่เราใช้โหมดปกติอีกนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ
โหมด Portrait นี้สามารถจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แบบนี้ ก็ดูเป็นการเบลอฉากหลังที่ดูดีเป็นธรรมชาติเลยครับ
ทาดานี่นะคะก็เป็นวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี จากกล้องหน้า OnePlus Nord สอง ห้าG นะคะ ตอนนี้เนี่ยเดือนก็เปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอเอาไว้อยู่นะคะ เห็นไหมว่าข้างหลังเดือนน่ะก็จะเบลอๆหน่อย แต่ว่าข้างหน้านะคะก็คือหน้าเดือนยังชัดเจนอยู่ นี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาตรวจสอบใบหน้าได้แค่คนเดียวเท่านั้น ได้เลยแอบมาโผล่หน้าในเฟรมนี้ได้แค่คนเดียวนะคะ
นอกจากหน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย เอ ไอ จะช่วยประมวลเรื่องของกล้องเรื่องของภาพให้ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ ยังมีประสิทธิภาพในการวัดผลที่ดีมากๆอีกด้วยครับ ผลการทดสอบประสิทธิภาพด้วย Geekbench ห้า ได้คะแนนกันแบบ Multi Core สองพันหกร้อยสามสิบหก คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่พอๆกันเลยนะครับกับ Snapdragon แปดห้าห้า แล้วก็สูงกว่า OnePlus Nord รุ่นปีที่แล้วนะครับ อยู่ราวๆ เจ็ดร้อย คะแนน ส่วนถ้าเราเปิด High Performance Mode ก็จะอัดคะแนนไปได้ถึง สามพันสี่ร้อยสอง คะแนนเลย ซึ่งก็ถือว่ากระโดดไปใกล้เคียงกับ Snapdragon แปดแปดแปด รุ่นเรือธงของโลกได้ ว้าว เพียงแต่ทว่าจะกินแบตมากขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยร้อนเร็วขึ้น ฉะนั้นแนะนำครับอยู่ในโหมดปกตินี่แหละ ถัดมาเรามาทดสอบประสิทธิภาพกราฟิกด้วย ทรี ดี Mark ชุด Wildlife Stress Test คะแนนสูงสุดจัดไป สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน นิ่ง ๆ เลยครับ ทำได้อยู่ สิบสาม รอบการทดสอบ ก่อนที่คะแนนจะ drop ลงมานะครับ จากความร้อนที่เพิ่มขึ้น จนรอบต่ำสุดเนี่ยได้ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คะแนนก็ถือเป็นคะแนนที่ดูดีมาก ๆ นะครับ สามารถจะเล่นเกมในปัจจุบันได้สบาย และถ้าไปเปิด High Performance Mode คะแนนสูงสุดนี่ขึ้นอีกหน่อย กลายเป็น สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน แต่เครื่องจะร้อนเร็วมากนะครับ ประสิทธิภาพลดลงตั้งแต่รอบการทดสอบที่ หก เลย ฉะนั้นเอาแบบชีวิตจริงครับ เรามาทดสอบกับเกม Genshin Impact Arena <laughs> เปิดคุณภาพกราฟิกสูงสุด เปิดใช้ หกสิบ เฟรมต่อวินาที เราพบเลยว่าสามารถเล่นได้ลื่นในระดับหนึ่งเลยครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยรายงานมาว่าสามารถจะทำ frame rate ในการเล่นจริงได้ถึง ห้าสิบ เฟรมต่อวินาที ก็สามารถให้ภาพลื่นไหลระหว่างการเล่นได้ด้วย ว้าว ชอบมากเลยเนี่ยภาพเฟรมเยอะๆเนี่ยจกตา <laughs> สรุปนะครับ สรุปว่า OnePlus Nord สอง ห้า จี มีประสิทธิภาพที่ดีเลยนะครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ถือว่าลื่นๆด้วยจอนุ่ม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เปิดเกมก็พริ้วทำได้ดีด้วยประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ครับแม่ MediaTek เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับ มาดูรอบเครื่องกันบ้างนะครับ นี่เอกลักษณ์สำคัญของ OnePlus เลย Alert Slider นี่ปุ่มจริงสำหรับการเปิดเสียงนะครับ เปิดสั่นนะครับ หรือไม่มีเสียงเลยนะครับ นี่ต้องบอกว่านี่คือเหตุผลเลยนะที่หลายคนซื้อ OnePlus เพราะเรื่องนี้นะครับ มีปุ่มที่สามารถปรับแบบนี้ Haptic ก็ดูดีขึ้นอย่างมากๆ ทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของรู สามจุดห้า มิลนะ ซึ่งถือว่าเป็นโลกอดีตเนี่ยไม่มีนะครับ ตัดออกเหมือนรุ่นพี่เลย แล้วก็ไม่มีหัวแปลงในกล่องมาด้วยสำหรับการแปลง ยู เอส บี ซี นี้ให้กลายเป็น สามจุดห้า มิล ฉะนั้นก็เลิกใช้เถอะ OnePlus Nord สอง ห้า จี นะครับ ได้อัปเกรดระบบการชาร์จไปอีกขั้น นี่ Warp Charge หกสิบห้า คุณผู้ชมครับ วัสดุผิวต่างๆในการทำปลั๊กนี่ดูพรีเมียมอย่างสุดๆ ต้องยอมรับความใจปล้ำว่าให้ปลั๊กขนาดใหญ่ หกสิบห้า วัตต์มาเลยนะครับ พร้อมสายแดงขาวที่เป็นแบรนด์ ดี เอ็น เอ ของเขา ทีนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวแบตเนี่ยในนี้จุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เมื่อชาร์จด้วยเวลาเพียง สิบห้า นาที คุณได้แบตไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห และใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถถือใช้งานจบวันได้ แต่ข้อจำกัดหนึ่งคือไม่รองรับ Wireless Charging นะครับ เราไม่สามารถไปชาร์จไร้สายได้ ฉะนั้นก็จงใช้สายสวยๆ นี่ซะ ลำโพงของ OnePlus Nord นะครับ หนึ่ง สอง อ้าว เป็นสเตอริโอ ดีเลยครับ อัปเกรดมาจาก OnePlus Nord เดิมนะครับ ที่เป็นแค่โมโน ฉะนั้นเนี่ยเสียงมีมิติมากขึ้น ลองดูเลยนะ นี่ เพลิน เสียงใสๆนะครับ เอาแบบนี้บ้าง เอาแบบเอฟเฟกต์พิเศษ โอ้ สุดยอดเลยอ้าวเสียงร้องเสียงร้อง
Maybe mom and dad were right when they told me this wouldn't be nothing.
อืมชัด ชัดมากๆครับเสียงดีฟังเพลง
Maybe I should take their advice and get a life.
เฟิน ดัง ด้วย เนี่ยเห็นไหมผมพูดอยู่เนี่ยเสียงแข่งกันเลย
Maybe get a job or something.
ค่อนข้างดังนะครับ
Pack it up and head back home, tell everybody.
ทำได้ดี ฮะ นอกจากนี้นะครับเวลาเครื่องสั่นนะครับสั่นแบบผู้ดีด้วยเป็น Haptic สองจุดศูนย์ นะครับคือปรับการสั่นให้สั้นและกระชับอันนี้ถือว่าสั่นแล้วรู้สึกพรีเมียมส่วนถาดใส่ซิมนะครับด้านล่างนี้นะครับนี่เดี๋ยว eject ให้ดูฟ้าบนี่ก็คือใส่ซิม ห้าจี ได้สองถาดเลยทำงาน ห้าจี ทั้งคู่นะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องดีเราใส่ซิม True ห้าจี เข้าไปนะครับก็ค้นพบว่ารับสัญญาณ ห้าจี ได้ดีมากๆครับเป็นมือถือ OnePlus ก็ต้องใช้ Oxygen โอ เอส สิบเอ็ด นะซึ่งแน่นอนมีพื้นฐานมาจาก Android สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็ถือว่าใหม่ ในขณะที่เรื่องของการเล่นเกมนะครับเวลาที่คุณอยู่ในโหมดเกมจะช่วยอะไรบ้างนี่ เวลาเราลากนะครับเครื่องมือเสริมเพิ่มเติมคุณผู้ชมเห็นนะนี่มันจะมีกล่องเครื่องมือเพิ่มเติมทั้งมุมซ้ายและมุมขวานะครับนี่มาครบเลย นะก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุนการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเสียงเพลงก็ไพเราะนะเพราะว่า Genshin Impact นี่เขาเอาวงออเคสตรามาเล่นเลยดีอยู่แล้วแล้วก็ Oxygen โอ เอส นี่ยังมีความเด่นเรื่องของ Always on Display นะครับปิดจอปุ๊บมีเส้นซึ่งคุณสามารถเลือกเส้นได้อย่างหลากหลายนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบก็มาปรับแต่งตรงนี้ได้เพิ่มนะครับนี่น่าสนใจนะฮะแล้วก็เลือกต่างๆได้นี่ส่วนเรื่องของการแจกแพร <laughs> OnePlus ไม่แจกแพรเร็วนักนะครับมีการการันตีเรื่องการอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยสองปีแน่ๆสำหรับระบบปฏิบัติการส่วนเรื่องของ Security นะอัปเดต patch ต่างๆเนี่ยก็จะให้สามปีนะครับอันนี้ก็เทียบเท่ากับรุ่นเรือธงของค่ายเลยเออดีส่วนข้อสังเกตนะครับซึ่งรีวิวแบไต๋จะให้คุณผู้ชมไว้เสมอ <laughs> ก็คือเรื่องของ Video Enhancement Engine ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีสิ่งนี้มาให้อันนี้ดีงามแน่ๆแต่ทีนี้ด้วยความที่ OnePlus ยังไม่ได้บอกว่าแอปอะไรจะรองรับบ้างตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือ YouTube รองรับแล้วแต่ Netflix เนี่ยยังซึ่งถ้าจะอัปเกรดจริงๆให้รองรับได้เนี่ยควรจะรองรับไปถึง Facebook ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราดูวิดีโอจาก Facebook กันค่อนข้างเยอะครับและรีวิวดีๆต้องมีราคาแม่ถ่ายคนเดียวไม่มีใครช่วยพูดเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ OnePlus Nord สอง ห้าจี นี้ออกมาสองสีสองสเปคเลยนะครับสีแรกก็คือฟ้าเขียว Blue Haze อันนี้ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาในราคาสบาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ส่วนสี Grey Sierra สีเทานี้เลยนะครับที่เรารีวิวอันนี้เป็นสเปคสูงสุดก็คือ แรม สิบสอง กิก แล้วก็หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับมาที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่แต่ หมื่นเก้าพัน มีทอน ต่ำ สองหมื่น ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะที่บอกวันนี้ ส่วนใครที่ยังกังวลเรื่องศูนย์บริการของ OnePlus นะครับ ว่าจะมีมากแค่ไหน คุณผู้ชมครับ จากข่าวการร่วมปฏิบัติงานแชร์เทคโนโลยีในการทำงานหลังบ้านกันนะครับ ระหว่างแบรนด์ OnePlus กับ Oppo โอ้โห ข่าวดีในไทยก็คือร่วมศูนย์บริการกันด้วย เวลาเครื่องมีปัญหาหรือสงสัยประการใด แทนที่จะไปได้แค่ OnePlus Service Center ที่ เอ็ม บี เค ชั้น ห้า นะครับ คุณสามารถเอาเครื่อง OnePlus นี้ไปเลยครับ ศูนย์บริการ Oppo ทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่เพียบจริงๆ โอ้โห อย่างนี้ก็ถือว่ายกระดับบริการให้ดีขึ้นนะเซ ถูกต้องเลย เป็นผมผมจัดนะรุ่นนี้